ครับถอดหัวเทียนออกมานะครับเช็คหัวเดียวพอครับเพราะระบบจุดระเบิดคันนี้สมบูรณ์
เดี๋ยวแม่ท่านวีรชนกูล่อทั้งหมดเลย กูว่าแล้วทำไมเติมลมกูไม่
พัง
เออ ดันทั้งถัง
อ่ะ โอเค นะครับหัวเทียนนะครับลักษณะของเทียนนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ใช้แก๊สอยู่เนี่ยผมใช้เป็นหัวเทียนเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นค่าการเผาไหม้ ที่ออกมาถือว่าสมบูรณ์นะครับอาจจะเป็นลักษณะส่วนผสมบางเล็กน้อย นะครับ ซึ่งมันจะมีอาการ วิ่งทางยาวๆนะครับจะมาจอดไฟแดงเนี่ยเราจะออกตัวอืดอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น การแก้ไขในจุดต่อไปก็คือเดี๋ยวจะต้องทำการเปลี่ยนเป็นหัวเทียนร้อนนะครับซึ่งเป็นหัวเทียนที่เกลียวสั้น แกนกลางสั้นนะครับจะช่วยได้เยอะ นะครับ โอเคผลการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับไม่มีเขม่าตกค้างนะครับ เดี๋ยวประกอบเลยครับ ไม่มีอะไรแล้วครับผม การทดสอบนะครับชุดติดตั้ง E85 ก็เสร็จสมบูรณ์สำหรับ นะเปอร์โย 406D8 นะครับสามารถใช้ E85 ได้ก็คือท่อทางนะครับ1ท่อทางเขานี่ออกแบบมาใช้ แก๊สโซฮอล์หรือแอลกอฮอล์แล้วนะครับ นะเป็นท่อทางที่เป็น พลาสติกนะครับ แล้วมีระบบ Quick Connect นะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือที่ถังน้ำมันของรถรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 97 นะครับถังน้ำมันก็จะเป็นพลาสติกแล้วเพราะฉะนั้นสามารถที่จะใช้ แก๊สโซฮอล์นะครับ ตั้งแต่ 91 95 E20 แล้วก็ E85 ได้เลยครับ ขอบคุณครับ